ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกุมตัวนายเนนศักดิ์ผู้ต้องหาฆ่านายสมบูรณ์กิมตินพ่อนักร้องชื่อดังของไอซ์ อาร์สยามกับเพื่อนบ้าน3ศพขณะเตรียมหลบหนีไปกบดานที่เกาะสองประเทศพม่า
เป็นคดีสะเทือนขวัญสำหรับประชาชนแล้วก็สะเทือนอารมณ์สำหรับคนในครอบครัวอย่างยิ่งนะคะ เราจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้างนะคะ มาพูดคุยกับน้องไอซ์ตรีชฎา กิ้มติ๋นนะคะ นักร้องจากอาสยามค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอซ์สวัสดีครับครับล่าสุดนี้ได้ตัวคนร้ายแล้ว
ได้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ
ตอนที่ได้ข่าวว่าได้ตัวคนร้ายเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจเพราะรอวันนั้นมานานนะคะ แต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งก็เสียใจเพราะว่าความสูญเสียแล้วก็ ความเสียใจที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปก็เอากลับคืนมาไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ได้เจอหน้าคนร้ายหลังจากตำรวจจับได้แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยอะไรกับเขาบ้างไหมคะ
ได้พูดคุยในห้องสืบสวนทั้งหมดแล้วค่ะ ก็คือคนร้ายก็ได้ยอมรับสารภาพทุกอย่าง
ค่ะ
อืมแล้วตอนที่พูดคุยเนี่ยว่ายังไงบ้างอะครับ
ก็ถ้าในห้องสืบสวนนะคะ ก็ต่อหน้าทางเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่สืบสวนด้วยนะคะ ก็คนร้ายให้การสารภาพว่า ตอนนี้คือต้องฟังอย่างนี้ก่อนว่าแยกเป็นสองคดีสอง
ค่ะ
ครับ
กรณี คือคดีแรกก็คือมีปัญหาที่ปิดทางกับสองศพนั้น ซึ่งเรื่องจริงรายละเอียดลึกๆอะไรยังไงก็ต้องทราบรายละเอียดอีกทีในชั้นศาลนะคะ
ค่ะ
ส่วนกรณีของพ่อน้องไอซ์เนี่ยคนร้ายให้สาเหตุว่าไหนๆฆ่าสองศพแล้ว แล้วก็ด้วยความ เป็นห่วงและกังวลว่าตัวเองยังไงก็ไม่รอดไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นห่วงลูกสาวกับลูกเขย ซึ่ง ตอนนั้น เขาบอกว่าคุณพ่อน้องไอซ์เคยมีปัญหากับลูกเขย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาฆ่าคุณพ่อเพื่อที่จะแบบกลัวว่าถ้าตัวเองไม่อยู่เนี่ย จะโดนข่มเหงหรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบอีก
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นความคิดกังวลไปเอง
อืม
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่
อืม
ก็ได้แยกเป็นสองคดีอย่างชัดเจนแล้วว่าคดีแรก เป็นเรื่องของปิดทางที่ดิน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วคดีที่สองก็คือเป็นคดีที่ฆ่าพ่อน้องไอซ์โดยที่ คิดและกังวลไปเอง
อืมคือปมเรื่องนี้เนี่ยมันมีเรื่องของที่ดิน
อืม
แล้ว
ที่ดินเข้ามา
ภาพอย่างหนึ่งที่เห็นแม้กระทั่งภาพข่าวที่เมื่อสักครู่ได้เห็นกันก็คือว่าก็จะมีการต้อนรับที่ค่อนข้างดีกับคนร้ายซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเพราะว่าอย่างข่าวที่ออกไปหลายๆสื่อยังเข้าใจผิด เพราะวันที่แถลงข่าวหลังจากที่จับตัวคนร้ายมาได้เนี่ยคนร้ายไม่ได้พูดอะไรเลยณวันแถลงข่าวแต่ได้สารภาพในห้องสืบสวนเท่านั้นนะคะ
ครับ
พูดเพียงแต่ว่าผมถูกกดดัน แล้วก็ผมไม่มีทางเลือกแล้วผมถูกข่มเหง แต่ผมยอมรับผิดว่าผมได้ทำจริง
ค่ะ
ซึ่งฟังแล้วรายละเอียดที่แท้จริง
อืม
สาเหตุในการฆ่าพ่อน้องไอซ์หรือว่าฆ่าของสองศพนั้นก็ตาม คือไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยแล้ว
ค่ะ
ผู้ที่รับข่าว ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเห็นใจ
อืม
คนร้ายว่าเขาโดนกระทำแบบนี้
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบแล้วตอนนี้ทางในอินเทอร์เน็ตนะคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ประณามน้องไอซ์ซึ่งฟังแล้วรู้สึกแบบเราเป็นผู้เสียหายเราเป็นผู้สูญ
ค่ะ อืม
อืม
เสีย
ค่ะ
อืม
แต่เรายังต้องมาโดนสังคม ประณามอีก
อืมกลายเป็นว่าไปเข้าข้างคนร้ายอย่างในเน็ตเนี่ยที่เราเห็นกันมีการตำหนินะคะคือเหมือนกับว่าเป็นผู้รู้เหตุการณ์แล้วก็ไม่ทราบว่ารู้เหตุการณ์หรือไม่อย่างไรบอกว่าคนร้ายเนี่ยมีที่ดินติดกับบ้านของคุณพ่อน้องไอซ์แล้วเหมือนกับว่ามีการปิดทางกันคนร้ายเนี่ยไปสร้างทางใหม่เองแต่ปรากฏว่าไปถูกรื้อก็เลยกลายเป็นความแค้นให้น้องไอซ์ชี้แจงตรงนี้เลยดีกว่า
อืม
ค่ะในกรณีของเรื่องของที่ปิดทางตรงนั้นนะคะคือรายละเอียดทั้งหมด
ค่ะ
ในกรณีของสองศพ
ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะ
ผู้ตาย
ครับ
เนี่ยน้องไอซ์ก็ไม่ค่อยได้ทราบเท่าไหร่ว่ารายละเอียดจริงๆเป็นยังไงแต่ถึงยังไงก็ตาม
ค่ะ
การตัดสินฆ่า
อืม
คนร้าย
คือไม่ควรตัดสินด้วยการฆ่าเขาอืม
คนร้าย ใช่ค่ะก็ไม่ควรแล้วก็
อืม
พอมาเป็นเรื่องของพ่อน้องไอซ์
ค่ะ
ก็เป็นเหตุผลที่ ไม่มีเหตุสมควรแล้วเรื่องที่ดินของพ่อน้องไอซ์กับคนร้ายไม่ได้ติดกันไม่ได้เกี่ยวกันเลยอยู่
อืมอืมค่ะ ค่ะ
อืม
ห่างกันคนละที่กันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
คือต้องอธิบายด้วยว่าตามข่าวเนี่ยคือสามจาก3คนเนี่ยคือ2คน
ต้องแยกเป็นสองคดีค่ะ
มันมีเรื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินแต่พ่อน้องไอซ์วันนั้นเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้นพอดี
อืม ค่ะ
ไม่ค่ะอันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งซึ่ง
ด้วยอืม
ค่ะ
หลายคนยังเข้าใจผิดว่า
ค่ะ
อืม
อยู่ที่เดียวกัน
ครับ
อืม
แล้วคนร้ายเห็นก็เลยฆ่าหมดทั้ง
อืม
ค่ะ
กลุ่มซึ่งไม่ใช่จะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่โหดเหี้ยมแล้วก็โหดร้ายมากสำหรับ
อืม
การกระทำของคนร้ายเพราะว่าการฆ่าถึง3ศพเนี่ยฆ่าในวันเดียวกันแต่คนละที่
ค่ะ อืม
แล้วก็ใช้เวลาในการฆ่าเนี่ยแต่ละศพเนี่ยใช้เวลา
อืม
ห่างกันเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมง
ค่ะ
ฆ่าคนแรกที่สวนยางพารา
อืม ครับ
อืม
แล้วเดินทางมาฆ่าอีกศพที่2เนี่ย จริงๆแล้วคนร้ายก็น่าจะแบบ มีความคือ
ฉุกคิดได้แล้วนะคะอืม
ฉุกคิดได้แล้วเพราะว่าเวลาช่วงนั้นก็ห่างประมาณเกือบชั่วโมงที่จะมาฆ่าศพที่2
ครับ
ค่ะ
ก็ยังกระทำการฆ่าศพที่2ต่อหน้าภรรยาของผู้ตาย
อืม เขาค่ะ
อืม
อืม
หลังจากนั้นแล้ว มาเป็นศพถึงพ่อน้องไอซ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนร้ายกับพ่อน้องไอซ์ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน
ค่ะ
ไม่เคยทะเลาะกัน
อืม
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 เพราะคนร้ายกับพ่อน้องไอซ์เนี่ยก็เป็นคน รู้จักกันและเคยปรึกษากันปกติในขณะที่คนร้ายตัดสินใจขึ้นมาฆ่าพ่อน้องไอซ์ถึงในบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคุณแม่ อยู่แล้วก็เดินเข้ามาถามคุณแม่แล้วทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก็ยังต้อนรับคนร้ายเช่นเหมือนทุกครั้งที่ขึ้นมาแต่หารู้ไหมว่าตอนที่ต้อนรับเขานั้นคือเขาขึ้นมาเอาชีวิตตัวเอง
ค่ะ อืม
อืม
คือเปิดบ้านทั้งที่ไม่รู้ว่าเขากำลังจะมาฆ่าคุณพ่อ
ใช่แล้วจะมาใช้คำว่า ครอบครัวไอซ์ไปข่มเหงการกระทำอย่างนั้นน้องไอซ์ครอบครัวน้องไอซ์เป็นฝ่ายถูกข่มเหงมากกว่า
ค่ะ อืม
อืม
นะคะ
ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะอธิบายไล่เรียงไปทีละประเด็นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นสิ่งที่ในกระแสอินเทอร์เน็ตกลายเป็นว่าบางคนก็เลยยกย่องชื่นชมคนร้ายแล้วก็เหมือนมีที่ประณามคุณพ่อน้อง
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ในกระทู้ทางอินเทอร์เน็ตคือไอซ์ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธหรือว่า
ไอซ์ด้วย
เพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลแล้วก็ ต้องเข้าใจว่าทาง ประชาชนหลายๆท่านได้เข้าใจผิดในเรื่องข่าวสารอยู่แล้วก็ยังคิดว่าน้องไอซ์รวมอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ในคดีแรก
ค่ะ
แต่ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของ ความรู้สึกของน้องไอซ์ก็คือ ถึงจะเป็นการกระทำผิดจริงของผู้ตายหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม
ก็ไม่ควรตัดสินด้วย
อืม
อืม
การเอาชีวิตขณะนี้
ค่ะ
ใช่ถ้ามี
ถึง 3ศพ
อืม
แล้วยังบอกว่าคนร้ายเป็นคนดี
อืม
อืมอืม
น้องไอซ์ก็รู้สึกเจ็บปวดตรงนี้ว่าถ้าคุณเป็นคนดีจริงๆคุณฆ่าได้ถึง3ศพในเวลาเดียวกันแล้วก็ ยิ่งเป็นเรื่องของคุณพ่อคุณพ่อบริสุทธิ์จริงๆน้องไอซ์ยืนยัน
อืม ค่ะ
ท่านไม่ทราบเรื่องอะไรเลยเพราะว่าถ้าท่านทราบจริงๆเนี่ย ตอนที่เขามาเอาชีวิตพ่อน้อยนาทีสุดท้ายคุณพ่อยังเดินออกมาเพื่อที่จะ
อืม
ถามไถ่ว่ามีธุระอะไรแล้วยังยินดีต้อนรับ
ค่ะ
แบบมาฆ่าแล้วก็ในมือคุณพ่อไม่ได้แบบมีอาวุธอะไรเลยมีแค่ผ้าขาวม้าผืนเดียวที่ท่านเสียชีวิตไป
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เดินออกมาต้อนรับไม่ได้มีทีท่าว่าจะหลบหนีหรือจะวิ่งหนีหรือเพราะว่าเราไม่มีเรื่องอะไรกัน
อืม
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ไอ้อยากจะวอน หลายๆคนหลายๆท่านนะคะที่กำลังเข้าใจผิดแล้วก็เข้าข้างคนร้ายถ้าวันนี้ได้รับทราบสิ่ง เรื่องราวจริงๆแล้วเนี่ยก็คือใช้วิจารณแบบ
อืม ค่ะ
กันใหม่
อืม
นะคะ
อืมอืม
อย่างที่น้องไอซ์บอกไปคือประเด็นเรื่องของที่ดินอะไรที่หลายคนพูดกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเป็นเรื่องของผู้ตายอีก2ท่านซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณพ่อเลยคุณพ่อกับคนร้ายนี่คือมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเหมือนกับพอเขาฆ่าไป2ศพเนี่ยก็เกิดความรู้สึกอะไรไม่รู้เกิดกลัวว่าเดี๋ยวลูกเขยจะมีปัญหาคือก่อนหน้านี้ลูกเขยเขาเนี่ยเคยมีปัญหาถกเถียงอะไรกับคุณพ่อไหมคะน้องไอซ์
อืม อืม
คนร้ายบอกว่า เมื่อประมาณปีถึง2ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อได้นำแมคโครไปขุดทรายในที่ของลูกเขย
ค่ะ อืม
แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วที่ตรงนั้นคือมีเขตแดน ปักหลักอย่างชัดเจนว่าเป็นที่ของคุณพ่อ
ค่ะ อืม
ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ได้ทำการตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าที่ตรงนี้จริงๆเป็นที่ของคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องราวตรงนั้นก็ผ่านมานานแล้วแล้วก็
อืม
ไม่ได้เคยมีเรื่องทะเลาะใหญ่โตกับลูกเขย
ค่ะ
จนมาถึงวันนี้ยังไม่มีเรื่องอะไรกันมากมายแต่หนูก็ไม่ทราบนะคะว่าลูกเขยจะติดใจอะไรหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แต่ตัว
ค่ะ
ครับผม
คนร้ายจริงๆกับคุณพ่อนี่คือไม่ได้มีปัญหาเบาะแว้งกันเลย
ยังปรึกษากันเมื่อไม่นานยังขึ้นมาที่บ้านยังมาคุยกันปกติ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวรายละเอียดของคดีนะครับที่ผ่านมา3เดือนแล้ว
ค่ะ
ย้อนถามไปนิดนึงนะครับไอซ์กับคุณพ่อเนี่ยสนิทสนมกันมากแค่ไหนครับ
สนิทสนมกันมากค่ะเพราะน้องไอซ์เป็นลูกผู้หญิงคนเล็ก แล้วก็มีพี่ชาย2คนแล้วเพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยก็คือเป็นปกติกับลูกผู้หญิงที่จะสนิทกันแล้วคุณพ่อ
อืม อืม
อยากได้ลูกผู้หญิงมากแล้วก็พอได้น้องไอซ์
ค่ะ
อืม
มาคือคุณพ่อตั้งแต่ตอนเด็กๆคุณพ่อจะพาน้องไอซ์อุ้มไปนู่นไปนี่ตลอดน้องไอซ์จะติดกับคุณพ่อมาก
ค่ะตอนที่คุณพ่อยังอยู่นี่เป็นลูกสาวสุดหวงเลยไหมคะ
อืม
คุณพ่อภูมิใจในตัวน้องไอซ์มากค่ะ
ค่ะ
อืมอืมในภาพข่าวก็จะเห็นความสนิทสนมระหว่างไอซ์กับคุณพ่อ
ค่ะ
มีภาพจำความประทับใจอะไรนะครับที่เกี่ยวกับคุณพ่อครับ
ที่หนูประทับใจคุณพ่อมาก ที่สุดก็คือคุณพ่อเลี้ยงดูหนูโดย แบบ อย่างดีที่สุด นะคะ คุณพ่อไม่เคยใช้คำหยาบกับลูกๆเลย
ค่ะ
คุณพ่อมีอะไร ไม่เคยตีหนูเลย
อืม
จะใช้ การสอนด้วยคำพูดมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือตั้งแต่หนูเป็นศิลปินมานะคะก็4 ปีกว่าแล้ว คุณพ่อก็ เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตหนูครั้งแรก
อืม
แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของท่านจริงๆเม
ค่ะ
อืมื่
อก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ก่อนประมาณ2 เดือนเท่านั้นเองเพราะคุณพ่อท่านมีอาการโรคหัวใจ
ครับ
ค่ะ
ท่านจะฟังเสียงอะไรดังๆไม่ได้หรือว่าเจอผู้คนเยอะๆไม่ได้
ค่ะ
แต่วันนั้นท่านตัดสินใจไปดูหนูหนูก็รู้สึก ร้องไห้ในใจแล้วก็
อืม
คุณพ่อทำเหมือนแบบ เขาเป็นแฟนคลับหนูอะระหว่างที่รถตู้มาจอดในงานคุณพ่อก็วิ่งมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
ค่ะ คือไม่ได้มาแสดงตัวว่าฉันเป็นพ่อนะแต่ฉันเป็นแฟนคลับของลูกสาวของฉัน
อืม อืมก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไอซ์มีความสุขช่วงหนึ่งกับการที่คุณพ่อเนี่ยได้ไปดูคอนเสิร์ตแล้วตัวของไอซ์เองเนี่ยมีสิ่งไหนที่รู้สึกว่าอยากจะทำให้คุณพ่ออาจจะไม่ได้ทำตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่หรือว่าทำแล้วแต่อยากจะทำอีกอะครับตอนนี้ครับ
วัน คุณพ่อเสียชีวิตวันที่22ใช่ไหมคะ
ครับ
ในวันพ่อวันที่22ธันวา ในวันพ่อคือวันที่5ธันวาหนู เล่นคอนเสิร์ตไม่มีโอกาสที่จะได้ไปกราบท่าน แต่มีโอกาสโทรหาท่านแล้วแล้วก็ ตั้งใจว่าวันที่25หลังจากเสร็จงานคอนเสิร์ตที่ต่อเนื่องมาจะกลับบ้านไปหาท่าน
ค่ะ
แล้วก็ซื้อของไว้ให้ท่านหลายอย่าง
ครับ
แต่ มาเกิดเหตุวันที่22ซะก่อน
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า น้องไอซ์ไม่ได้มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณท่าน เพราะตั้งใจไว้ว่า คือน้องไอซ์เพิ่งซื้อรถมาใหม่ ตั้งใจว่าจะขับรถคันนี้ ไปให้ท่านดูให้ท่านนั่งแล้วก็บอกท่านว่าเนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องไอซ์ที่ทำงานมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะพาท่านขึ้นมากรุงเทพ เพื่อจะพามาเที่ยวแล้วก็ซื้อของเตรียมไว้ท่านหลายอย่าง พอวันท่านเสียชีวิตก่อนที่น้องไอซ์จะลงไปก็คือวันที่22ของที่น้องไอซ์เตรียมไว้ให้ก็ยังอยู่ อยากจะบอกว่า วันนี้หนูไม่มีโอกาสที่ได้ทำ แต่อยากให้คุณพ่อรับรู้ว่า ลูกคนนี้ที่คุณพ่อ รักและก็ภูมิใจถึงหนูไม่ได้อยู่ตอบ ถึงคุณพ่อไม่ได้อยู่ตอบให้หนูตอบแทนหนูก็จะดูแลคุณแม่ ให้ดีที่สุด
ค่ะ
แทนคุณพ่อค่ะ
อืม
เชื่อว่าทุกวันนี้คุณพ่อก็ยังคงมองน้องไอซ์แล้วก็ครอบครัวนะคะด้วยความรักห่วงใยแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ที่สุด
ครับผมน้องไอซ์ก็บอกนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เธอก็จะดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุดนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับเรื่องของคดีความเนี่ยก็หวังว่าหลังจากนี้จะคลี่คลายนะครับคนที่กระทำผิดตอนนี้ก็ถูกต้องโทษแล้วนะครับหวังว่าหลังจากนี้ความยุติธรรมจะบังเกิดขึ้นแล้วหวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้เรียนรู้นะครับกับสิ่งที่เรายังมีเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อก็ทำทุกสิ่งทุกวันให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแม้จะไม่สามารถเรียกชีวิตของคุณพ่อกลับมาได้คืนแต่ว่าสิ่งที่ยังคงอยู่ตลอดไปคือความรักความผูกพันของพ่อลูกคู่นี้นะคะขอมอบบัตรที่เสนอ Plus Point มอบให้กับน้องไอซ์และครอบครัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สามารถซื้อสินค้าในเครือ ICC ได้กว่า 60 แบรนด์ดังค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องไอซ์มากนะครับเป็นกำลังใจ
ขอบคุณ
มากๆนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับให้เรื่องราวทั้งหมดผ่านพ้นไปแล้วก็ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆหลังจากนี้ครับครับผมช่วงหน้านะครับคุณบรรจงรอคุณผู้ชมอยู่แล้วในช่วงบรรจงปิดคดีครับ
ค่ะ
เธอมาดู